มีวันแห่งการเฉลิมฉลองวันหนึ่งที่จัดขึ้นทุกปีในวันที่ หนึ่ง เมษายน โดยทุกคนจะเล่นมุกตลกและเล่าเรื่องหลอกลวงต่อกัน เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวันนั้น นอกจากนี้แล้วเนี่ยในหลายๆประเทศ สื่อหรือว่าสำนักพิมพ์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะลงข่าวที่เป็นข่าวหลอกลวงในวันนี้อีกด้วย แน่นอนครับว่าวันที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ก็คือวันแห่งการโกหก หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งคือวันเมษาน่าโง่ หรือภาษาอังกฤษคือ April Fool Day ดังนั้นนะครับในวันนี้หลายๆคนจึงพยายามสร้างเรื่องราวที่จะนำมาโกหกให้คนอื่นนั้นได้เชื่อ หลายๆเรื่องราวนี่ก็เป็นเรื่องตลกสนุกสนานกันเท่านั้นเองนะครับ และแน่นอนว่าวันนี้ก็เป็นวันที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็สนุกไปกับมัน แต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่า ในอดีตนั้นวันแห่งการโกหกนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร หรือว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไรบ้าง และก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับฟังกับเรื่องราวในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเราด้วยกันนะครับ หากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตาม CH Tell Story ไปพบกับเรื่องราวในวันนี้กันเลยครับ วันแห่งการโกหกนะครับเป็นที่นิยมตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเฉพาะในแคนาดา ยุโรป ออสเตรเลีย บราซิล สหรัฐอเมริกา รวมไปจนถึงฝรั่งเศสด้วยนะครับ โดยมีบางทฤษฎีเล่าว่าวันแห่งการโกหกนั้นมีต้นกำเนิดมาจากเทศกาลเซเลเลียของโรมันนั่นเองครับ ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมไปจนถึงต้นเดือนเมษายน ซึ่งเรื่องเล่าของเทศกาลนี้นะครับก็มีอยู่ว่าเทพเจ้าชื่อเซเลสทรงได้ยินเสียงสะท้อนของพระธิดาของพระองค์ได้ตะโกนบอกกับเทพเซเลสว่าเธอนั้นถูกจับตัวไปอยู่ใต้ดินโดยเป็นฝีมือของเทพพลูโตเซเลส เมื่อเทพเซเลสได้ยินเสียงของพระธิดาของพระองค์อย่างนั้นเนี่ยก็ได้รีบตามเสียงสะท้อนของลูกสาวไปจนกระทั่งพระองค์ได้รู้ตัวทีหลังว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเลย เหมือนว่าพระองค์นั้นกำลังถูกหลอกอยู่นั่นเอง ส่วนในอีกทฤษฎีหนึ่งก็เชื่อว่าวันแห่งการโกหกเกิดมาจากช่วงฤดูใบไม้ผลิที่มีคำกล่าวที่ว่าในช่วงฤดูใบไม้ผลิหนุ่มสาวจะออกมาตามหาความรัก และเป็นช่วงเวลาที่พืชผลเจริญงอกงาม สัตว์ต่างๆเริ่มเติบโต และในเดือนเมษายนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการหาคู่ด้วยล่ะครับ ดังนั้นเนี่ยเหล่านักบวชทั้งหลายจึงพยายามที่จะหลอกล่อเหล่าวิญญาณที่ชั่วร้ายอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะไม่ให้มาขัดขวางเรื่องของความรักทั้งหนุ่มสาวพืชและก็สัตว์อีกด้วย ดังนั้นนะครับจึงเป็นเดือนที่เหล่านักบวชเนี่ยต้องสวดมนต์หลอกล่อพวกวิญญาณที่ชั่วร้าย โดยวิธีนี้นะครับมีการเริ่มขึ้นในอเมริกาและเผยแพร่ไปยังที่อังกฤษและลามเข้าไปในประเทศอื่นๆต่อมาในภายหลังครับ นอกจากนี้แล้วนะครับยังมีตำนานแคนเทอร์เบรีของจอฟฟี่ซอเซอร์ซึ่งอยู่ในหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่าเรื่องเล่าของภิกษุณีครับ ภายในนั้นนะครับมีวลีหนึ่งที่กล่าวว่า Saint Mark began forty days and two ซึ่งเป็นที่มาของความเข้าใจผิดนะครับ ซึ่งนักวิชาการสมัยใหม่เนี่ยได้เชื่อว่ามีความผิดพลาดในการทำสำเนาในเอกสารต้นฉบับที่มีอยู่ และแท้ที่จริงแล้วเนี่ยซอเซอร์ได้เขียนว่า Saint Mark was gone ดังนั้นครับวลีเดิมจึงหมายถึง สามสิบสอง วันหลังจากเดือนเมษายน นั่นก็คือวันที่ สอง พฤษภาคม เป็นวันครบรอบการหมั้น ระหว่างพระเจ้าริชาร์ดที่สองของอังกฤษกับแอนแห่งโบฮีเมีย สมเด็จพระราชินีอังกฤษซึ่งเกิดเมื่อปีคศหนึ่งห้าหกสี่ แต่จากความผิดพลาดเลยทำให้ผู้อ่านนั้นได้เข้าใจผิดว่าวลีนี้หมายถึงวันที่ สามสิบสอง มีนาหรือ หนึ่ง เมษาในตำนานของซอเซอร์ได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไก่ตัวผู้ที่หลงตัวเองเป็นอย่างมาก และก็ถูกสุนัขจิ้งจอกนั้นหลอกเอานั่นเองครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจเนี่ยก็ลองไปหาอ่านดูได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับในสมัยกลางนั้นวันขึ้นปีใหม่ได้เฉลิมฉลองกันในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาในเมืองยุโรปส่วนมากครับ และที่ประเทศฝรั่งเศสในยุคศตวรรษที่ สิบหก บางพื้นที่ของฝรั่งเศสครับเป็นวันหยุดยาวนานเป็นอาทิตย์จนมาสิ้นสุดเอาวันที่ หนึ่ง เมษากระทั่งเมื่อถึงปีคศหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ในปีนั้นกฤษฎีกาลูซิยองก็ได้ประกาศออกมาบังคับใช้เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคม ปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อกำหนดวันที่ใช้เฉลิมฉลองในวันปีใหม่ทั่วราชอาณาจักรเป็นมาตรฐานเดียวกันนั่นเองครับ ซึ่งเริ่มในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นครับ ชาวคริสต์ทั่วโลกจึงได้เฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่พร้อมกันคือวันที่ หนึ่ง มกราคม แต่ทว่าเนื่องจากว่าในสมัยก่อนเนี่ยข่าวสารก็ไม่ได้รวดเร็วฉับไวเหมือนกับทุกวันนี้นะครับ ที่จะได้ส่งข้อความไปก็ถึงกันได้ ดังนั้นเนี่ยคนบ้านนอกของฝรั่งเศสในบางกลุ่มก็ยังไม่รับรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงวันขึ้นปีใหม่ บางคนนะครับที่ได้ยินข่าวนี้ก็ไม่ยักกะเชื่อเลยฉลองวันขึ้นปีใหม่นะครับในวันที่หนึ่งเมษายนดังเดิม ทำให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับกลายเป็นคนที่ตกยุค และก็ถูกคนที่ทันยุคทันสมัยเนี่ยเย้ยหยันว่าเป็นคนโง่เขลานั่นเอง แถมพวกเขานะครับยังได้พยายามที่จะกลั่นแกล้งคนกลุ่มนั้นด้วยความสนุกสนานอีกด้วย พอรู้ต้นกำเนิดของวัน April Fool Day แล้วเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนก็แอบจะเห็นใจคนฝรั่งเศสที่เป็นคนบ้านนอกบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้กันหมดแล้ว แล้วก็คงจะมีความสุขกับการได้พูดโกหกในวันแห่งการโกหกครับ ดังนั้นนะครับวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยก็เลยกลายเป็นวันที่คนหลอกหรือว่าแกล้งกันนั่นเอง โดยที่จะแต่งเรื่องราวอะไรก็ได้นะครับ เพื่อมาหลอกคนอื่นให้หลงเชื่อ จากนั้นนะครับค่อยเฉลยในตอนท้าย ซึ่งเรื่องที่นำมาหลอกกันนั้นนะครับ จะต้องไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งถึงกับเลือดตกยางออก และคนที่ถูกหลอกเนี่ยก็จะต้องไม่โกรธด้วยนะครับ เพราะถือว่าวันนี้เป็นวันพิเศษก็ขอให้ยกให้หนึ่งวันนะครับ แม้พูดกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าจะไม่ยกตัวอย่างของประเทศที่นิยมกันบ้างก็คงจะไม่ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันที่สหราชอาณาจักรกันบ้างดีกว่า ในประเทศอังกฤษนะครับ คนที่แกล้งนั้นจะเปิดเผยโดยการตะโกนว่า April Fool Day ใส่คนที่ถูกหลอก หมายถึงเจ้าคนโง่เดือนเมษาส่วนในฝรั่งเศสนะครับ คนที่มาแกล้งเนี่ยจะตะโกนคำว่า Poisson d'avril โดยพวกเด็กๆนะครับจะแกล้งเพื่อนด้วยการเอากระดาษรูปปลาเนี่ยไปแปะไว้ที่ข้างหลังเพื่อน เมื่อฝ่ายที่ถูกแกล้งนั้นรู้ตัวนะครับ คนที่แกล้งนั้นก็จะตะโกนว่า Poisson d'avril ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นคำที่คนฝรั่งเศสนะครับใช้เรียกคนที่ถูกหลอก หรือว่าคนที่ถูกแกล้งนั่นเองมาถึงประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนอเมริกาเนี่ยจะนิยมหยอกล้อเพื่อนฝูงกัน หรือว่าคนแปลกหน้าด้วยนะครับในวัน April Fool Day เนี่ย ซึ่งการโกหกที่เป็นสากลแล้วก็นิยมมากที่สุดนะครับ คือการชี้ไปที่รองเท้าของเพื่อน แล้วก็พูดว่านั่นเชือกรองเท้าของเธอหลุดนะ หรือว่าจะแกล้งเทเกลือใส่โถน้ำตาลนะครับ เพื่อแกล้งเพื่อนที่นั่งข้างๆก็ได้ หรือแอบหมุนนาฬิกาของเพื่อนให้ช้าไปอีกสักหนึ่งชั่วโมง เพื่อหลอกให้เพื่อนเข้าเรียนสายนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีหัวใจสำคัญของการโกหกในวัน April Fool Day ในปัจจุบันนี้นะครับ คือความตลกแล้วก็ความสนุกสนาน โดยเรื่องที่โกหกเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นฐานที่ว่าไม่ทำอันตรายต่อคนอื่น ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่เกี่ยวกับความเป็นความตาย เพราะฉะนั้นนะครับ กลอุบายยอดเยี่ยมที่สุดจะต้องทำให้ทุกคนหัวเราะได้โดยเฉพาะคนที่ตกเป็นเหยื่อในการหลอกนั่นเองครับ เมื่อรู้กันอย่างนี้แล้วเนี่ย วันนี้อย่าลืมลองหากลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อที่จะหลอกแกล้งเพื่อนๆกันเล่นๆบ้างนะครับ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และวันนี้ CH Tell Story สวัสดีครับ